วาเสฏฐะทั้งหลาย อันหนึ่งศรัทธาของผู้ใดแล ตั้งมั่นในตถาคต ใครก็ตามนะ โยมทุกคนเนี่ยถ้าศรัทธาโยมตั้งมั่นในตถาคต ฝังลงรากแล้วดำรงอยู่ได้มั่นคง อันสมณะคือนักบวช พราหมณ์เทวดามารพรหม หรือใครๆในโลก ไม่ชักนำไปทางอื่นได้ ผู้นั้นควรที่จะกล่าวอย่างนี้ว่า เราเป็นบุตร เป็นโอรส เกิดจากพระโอษฐ์ของพระผู้มีพระภาคเจ้าเกิดโดยธรรมเนรมิตโดยธรรม เป็นทายาทโดยธรรม ให้ภูมิใจว่าพระองค์บอกว่าเราเป็นบุตรของพระองค์ เราเป็นบุตร เป็นโอรสอันเกิดจากพระโอษฐ์ของพระองค์